ชื่อสมจิตจันตกูลนะคะ เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ชนิดที่ว่ากลางคืนนอนก็กระดิกตัวไม่ได้กระดิกตัวก็เป็นปวดนอนไม่ได้เลย ไปไหนลูกชายก็ต้องใช้รถเข็นพาไป ขึ้นบันไดก็ไม่ได้ มีอยู่วันหนึ่ง ดูทีวี เห็นอาจารย์เสรี แกมาพูดเรื่องข้อเข่าเสื่อม น่าสนใจก็เลยฟัง พอฟังเสร็จปุ๊บ บอกลูกชายว่า ไปเลย ซื้อละวันที่5 ธันวาทานไป เอ๊ะ นอนเราก็ดีขึ้นแฮะ ไม่เจ็บแล้ว ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ทานมาตลอด กลัวมาก มีอยู่วันหนึ่ง ไปยกของหนักเข้า กลับมาเป็นอีก โอ้ยเป็นตอนนี้ทำไงดี ก็กินเพิ่ม พอลดลงมาเหลือ2 เม็ดแล้ว ตอนนั้นกินเพิ่มใหม่ เอาเหมือนเดิมใหม่ เหมือนเดิม กินได้ประมาณ1 เดือน ก็โอเคขึ้น ดีขึ้นแล้วณตอนนี้เนี่ย ไปไหนมาไหนก็ได้ ไปต่างประเทศก็ได้ เนี่ยไปขึ้นนครวัดอ่ะ โอ้โหบันไดมันต้องคลานขึ้นไปเลยนะคะ ไปได้ เดินก็ตั้งกิโลครึ่ง 2 กิโลประมาณนี้ค่ะ
โอ้
เดินได้เลย เดินอย่างสบายเลยเดี๋ยวนี้
อาม่าอายุเท่าไหร่ละคะ
78 แล้วค่ะ
เดินได้เยอะเลยแข็งแรงมาก
อย่างอาจารย์บอกตั้งแต่ทานไม่เคยเป็นหวัดเหมือนกัน ไม่เคยเลย ก่อนนั้นใครเป็นเราเป็นมั่ง เดี๋ยวนี้ไม่เคยเลย ดีมาก อยากไปไหนก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังใช้งานวิจัยควบคู่อยู่ด้วยไหมคะดูแลตัวเองด้วยไหมคะ
ยังใช้อยู่ค่ะยังใช้อยู่ไม่กล้าทิ้ง
ก็ใช้อยู่ทุกวันใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่กล้าทิ้งค่ะ
พอดีแล้วเราก็อยากจะให้แบบต่อเนื่องใช่ไหมคะ
จะเห็นก็อย่างอาจารย์พิเชษฐ์บอกว่า เดี๋ยวมันแก่แล้วมันก็ค่อยๆเสื่อม
อืม
เราก็กินเอาไว้โหดีใจมากเลย ไม่คิดว่าชีวิตนี้เราจะเดินได้อีกอ่ะ
อืมค่ะ